ถามว่าเป็นฉันไรเพราะฉันยังไม่สวัสดีครับพี่ต้าบูน่าแล้วก็เพื่อนๆชาว
ครับ
Ozoning
เป็นไงครับต้นช่วงนี้เนี่ยไปเล่นหนังมา
ใช่ตอนนี้เขาเปลี่ยน target แล้ว
ครับ
เอาเป็นกลุ่มหนังบ้าง
อ่า
<laughs> ทำมาหลายอย่างมากแล้วครับ
หลังจากร้องเพลงเล่นละคร
ร้องเพลงก็แล้วแล้วก็ละครก็แล้ว
เล่นละครเวทีเล่นมาแล้ว
ซิ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็น
ทคอมก็ คลิปคอมอะไรเล่นหมดแล้ว
เล่นมาหมดแล้วเรื่องอะไรนะคลิปคอม
ครับ
คู่รักชักศอก
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เรื่องแรกครับเรื่อง
ครับผม ฉายไปแล้วด้วย
With Love ด้วยรักครับก็เป็นเรื่องแรกแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับหนังเรื่องนี้ฮะ
ครับ ครับ character นี่คือเหมือนตัวเองเลย
ก็คือเป็นตัวเองเลย
ก็คือเล่นเป็นต้นนี่แหละ
เล่นเป็นต้นนั่นแหละ
ในเรื่องชื่ออะไร
ชื่อ
เคนอะเคนเคน
แคน
เคน
เป็นนักร้องซูเปอร์สตาร์ที่แบบว่า
ครับ
ดังมากต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตตามโรงเรียนด้วย
อ่า
ครับ
ก็ต้องไปร้องเพลงจริงๆเลยแล้วก็ไปร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ในหนังอะไร
ในเรื่องนี้เล่นคู่กับการ์ตูนใช่ไหมคะเป็นแฟนกัน
อ่าอ๋อ
ในเรื่องจริงๆแล้วจะมี2คู่ของต้นจะคู่กับการ์ตูนแล้วก็น้องมะนาวคือมี2คู่อีกคู่หนึ่งก็มีนางเอก2คนเหมือนกัน
อ่ะ เอาเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
มี หมอเอกก็ต้องคู่กับปอยแล้วก็มีน
หนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นแนวไหนเนี่ย
ดราม่าโรแมนซ์
เป็นดราม่าด้วยเศร้าด้วย
ดู ก็ยังมีแบบมุมมองของครอบครัวด้วยที่แบบสื่อในแง่ถึงแบบพ่อแม่ที่รักลูกไม่เท่ากันแล้วก็จะเห็นถึงในแง่มุมมองของความรักดาราด้วย
อืม
อ๋อว่าโอ้โหซูเปอร์สตาร์มีความรักแล้วเป็นยังไง
คือ มีความรักเป็นยังไงเวลา
มีปาปารัสซี่มาถ่าย
เราจีบคนในวงการกันเองจะเป็นยังไง
อ่ะ
ครับแล้วส่วนคนอื่นนี่ก็เล่นบุคลิกเหมือนตัวเองไหม
คือส่วนใหญ่เลยเนี่ยคือผู้กำกับเขาจะเลือกมาบุคลิกที่ค่อนข้างเป็นตัวเองมากๆอย่าง
ใกล้เคียงกับตัวจริง
อ๋อ
การ์ตูนก็จะเล่นเป็น ดารานางแบบจริงๆ
ก็เหมือนการ์ตูนเลย
ใช่ก็เป็นการ์ตูนเลยส่วนน้องมะนาวก็ยังเป็นนักเรียนอยู่ก็
ค่ะ เป็นชื่อเป็นอะไร
นักเรียนจริงๆ
ก็เป็นนักเรียนจริง
ก็เป็นนักเรียนจริงเปลี่ยนชื่อเป็นน้องจูนน้องจูน
เป็นชื่อเป็นส้มโอ อ๋อน้องจูน
ๆอ๋ออ่า
ส่วนปอยในหนังชื่อสายฟ้าคือแบบ
อ๋อ มีฉากแบบว่าจะฟรีเฮ้ป่ะ
จะ
อัสลามฮุดเก้ครับมอ
มี
Yeah
ตุเก้
love scene ไหมมี love scene ไหม
มีป่ะมีป่ะ
มีครับ
แล้วเข้าฉากเงี้ยอายป่ะกับการ์ตูนอะไรเงี้ย
เข้าฉากกับการ์ตูน
เขินไหมเขิน
ฉากแรกอะครับเราก็ต้องพยายามแบบเนียนๆไม่เขินดิเราก็ต้องแบบเป็นเพื่อนๆกันอะไร
อ๋อ
อ่
เงี้ย
เนียน
เนียนๆไม่เขิน
า แล้วมีฉากไหนที่แบบพอบอกได้ไหมมีฉากที่ประทับใจหรือยากที่สุดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจ
ประทับใจจริงๆคือ มันเอาที่สุดเลยแล้วกันเป็นฉากที่ต้องไปเดินทางไปถ่ายทำที่ระยอง
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะไปถ่ายตามโรงเรียนที่เราต้องไปเล่นแคมปัสทัวร์แบบว่า
อืม
อืม
ร้องเพลงตามโรงเรียนอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็จะเตรียมสถานที่จริงๆไว้แล้วก็มีนักเรียนจริงๆเลยแบบ
อืม
เออ
500-600 คนเลยแบบ
คงไม่เอานักเรียนปลอมมานะครับ
ก็
มีนักเรียนปลอมด้วย
มีนักเรียน
เป็นยังไง
มีนักเรียนปลอม
ปลอมด้วยเหรอ
เป็นยังไง
ด้วย
เป็นไง
อ่ะ
เป็นนักเรียนแฟนคลับของตั้นเอง
นักเรียนปลอม อ๋อ
ที่เขาแบบตั้งใจแล้วเขาไปเชียร์อย่างเงี้ยครับแล้วคือเขาก็ทำป้ายพี่เคนอย่างนี้เลยนะเป็นป้าย
อ๋อ อ๋อ
I love Ken อะไรเงี้ยแล้วก็ใส่
โอ้
อ๋อ
เสื้อ
จริงจังเลยทำมาจริงจังเลย
อ๋อ
จริงจังด้วยก็คือแบบไปเชียร์แล้วก็ไปกระโดดโลดเต้นเหมือนคอนเสิร์ตจริงๆเลยวันนั้น
อ่า เมื่อกี้เราได้ไปดูมินิ MV ประกอบหนังเรื่องนี้แล้ว
ใช่แล้ว ชื่อเพลงว่านิยามรักนะ
นิยามรักครับ
นะครับ นะครับก็เดี๋ยวเราอยากจะให้โชว์เสียงสดๆดีกว่า
เออ
จริงเหรอครับ
นะฮะเออ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
มันจะดีเหรอครับ
ดี
ดี
ท่อนฮุกเล็ก
โอเคค่ะมา
ครับ
ๆความรักมันไม่มีคำนิยามอย่าถามว่าเป็นเช่นไรเพราะฉันยังไม่เข้าใจความรัก มันยากเกินอธิบายเจ็บช้ำทุรนทุรายแต่ฉันก็ยังต้องการมา
เออ
ความรักไม่มีคำนิยามไง
เพราะมาก
ครับแล้วนิยามรักของต้นนี่คืออะไรครับ
คือนิยามรักถามแต่ละคนนั้นว่าตอบไม่เหมือนกันหรอกแต่สำหรับ
อ่า
เอาของต้น
ต้นเองนะครับความรักไม่ใช่การครอบครองแค่ได้มองก็สุขใจจ้ะ
โอ้
อันนี้มันเป็นคอนเซปต์ที่ตลอดเลยที่ใช้มาตลอด
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยเราก็พูดคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปพักกันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีเซอร์ไพรส์กันด้วยนะครับสำหรับต้นนะ
ค่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่บอกนะครับไปลองดูช่วงหน้าครับ
อย่าถามว่าเป็นฉันไรเพราะฉันยังไม่เข้า
อย่างที่เราบอกกันนะครับว่าวันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์กันด้วยนะครับก็คือแขกรับเชิญพิเศษของเราก็คือคุณเอกธนวัฒน์นั่นเองสวัสดี
ใช่แล้วค่ะ
เอ๊
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
พอแล้ว
พอแล้ว
เอา
นะยินดี
แขกรับเชิญพิเศษไง
เฮฮาครับเฮฮา
เออ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ozoning นะคร
ครับ
ับ
ขอบคุณมากครับ
ผมเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งนะคะ
ด้วยกันเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งกับพี่
คู่กับ
ใช่ครับ
ต้น
ต้น
ผมเนี่ยเล่นคู่กับพี่ปอยตีชดาครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
มินพีชยาผมมาเล่นเป็นป๊อปครับ
ไม่ใช่หมอใช่ไหมไม่ใช่หมอเหมือนชีวิตจริง
เอกเนี่ยเป็นหมอ
ไม่ใช่ ผมเล่นหมออยู่แต่ว่าในเรื่องเนี่ยคือแบบเป็นเด็กเรียนนอก
ครับ
ตอนที่ผู้กำกับเนี่ยเขาเลือกนักแสดงเขาต้องบอกว่าใกล้เคียง character ใกล้เคียงกัน
เหมือนแบบเขาดูแบบดูบุคลิกดูแบบดูอะไรอย่างนี้มากกว่า
คลิก ว่ามันใช่
ครับ
ฮะ
ว่าหมอเอกเนี่ยใช่เลย
ครับ ใช่เลยนี่แหละที่เราต้องการ
แล้วแบบว่า แบบ เล่นกีฬาอะไรไหมผมบอกเล่นบาสครับ
แต่ปกติ
อืม
อ่า
เล่นบาสอยู่แล้วผู้กำกับมาโดนเนี่ยฮะ
ครับ
ตอนนี้ต้อง
ฮะ
character นี้แบบต้องบทนี้เลย
เอ
ทำไมอ่ะ
ยังไงเนี่ยเขาไปเจอมายังไง
อ
ซูเปอร์สตาร์
คุยบทว่าแบบเอ้ยมันตรงกับตัวเราเลยก็เหมือนแบบมันคงไม่ยากนะถ้าเราจะไปเล่นเรื่องแรกอะไรเงี้ยก็คงอาจจะแบบลองชิมลางไปก่อน
อ่า ครับ ครับ
ตอนเขามีประสบการณ์มาเยอะแล้วเล่นละครแล้วเล่น
อ่า
นู่นเล่นนี่มาเยอะแล้วมันก็ต้อง
ครับ
ก็คิดว่าหนังเรื่องแรกแล้วเล่นเป็นคล้ายๆตัวเองมันก็น่าจะดีก็เลย
นะ ชำนาญ
ไม่น่าจะยากมาก
แบบโอเคพี่ลองดู
หนังเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องการจะสื่ออะไรให้กับคนที่ไปดูเนี่ยเราดูแล้วเราจะได้อะไร
คิดว่าหนัง With Love ด้วยรักเนี่ยคือมันเป็นหนังที่แบบ ไม่ใช่หนังที่มีความรักเฉพาะหนุ่มสาวทั่วไปอย่างเดียวเหมือนที่แบบหนังที่เราดูกันอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรักในหลากหลายรูปแบบฮะ
ครับ
แบบครอบครัว
แบบครอบครัว
อืม
ใช่แบบพี่รักน้องหรือว่าแบบพ่อรักลูกไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเยอะครับ <laughs> อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบคือผมเชื่อว่าคนดูที่เข้าไปดูเนี่ยมันต้องโดนสักมุมเนี่ย
พ่อรักลูกไม่เท่ากันถูกต้อง อาจจะแบบเฮ้ย ดูปุ๊บเอ้ยเคยว่ะเคยเป็นแบบนี้มาแล้วหรือว่าแบบเรา
อ่า
อ๋อ
แน่นอน
เคยผ่านเหตุการณ์ช่วงนี้มาแล้วแต่ว่า
ครับ
มันกลับไปแก้ไขไม่ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นบทเรียนของเรา
ใช่
เดี๋ยวให้ฝากหนังเรื่องนี้ดีกว่าครับ
ก็หนังเรื่องนี้นะครับฉายไปแล้วตั้งแต่วันที่24 มีนาแล้ว
24
ครับ
นะครับก็ตอนนี้ก็ยังฉายอยู่นะครับคนที่ว่างๆนะครับคนที่ชวนเพื่อนๆมาดูนะครับมาดูหนังรักๆชวนครอบครัวมาดูนะครับหนังน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับหนึ่งเพลงนะครับจากเป็นเรื่องของ AF3 นะครับแล้วก็เป็นเพลงรักเพลงใหม่ของเขานะครับแต่เป็นเพลงรักแบบเศร้าๆหน่อยนะ
ค่ะ แล้ว ถูกต้องค่ะ เนื้อหาจะเศร้านิดนึง
ชอบมากชอบมากเพลงนี้อยากรู้ว่าเพลงอะไรไปดูต้องไปดูไง
ตอบ
<laughs> อย่ารักฉัน
อ่ะ
ไปดู
อย่ารัก
เลย
ดิครับอย่ารักฉันเลย
ฉันเลยไปดูกันเลยดีกว่า
ไปครับ